ก็ถือว่าล้าพอสมควร นะก็ยังคุยกับนักกายภาพวันนี้ก็อาจจะ relax ที่โรงแรมพอนะเพราะว่า เด็กยังไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นะอยากให้เขาพักเต็มที่วันนี้ครับ
ครับเอ่อสภาพความพร้อมครับได้นักเตะจากชุดใหญ่มาละมารวมกันตอนนี้เป็นไง
อ่าตอนนี้ผมว่าน่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลือเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็มารวมตอนนี้น้องๆก็เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะครับเหลือแค่ว่าเราพร้อมสำหรับวันที่ยี่สิบเก้ายังไงนะจะทำให้ ทุกคนพร้อมที่สุดนะครับ
พูดให้แฟนบอลไทยเชียร์ฟุตบอลหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง
เชิญชวนนะครับแฟนบอลชาวไทยนะฟุตบอลซีเกมก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในอาเซียนนะครับพวกผมมาในครั้งนี้ก็ แบกภาระมาอย่างหนักหน่วงนะผมกับน้องๆก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับก็ตามเชียร์แล้วกันนะว่า ทีมชาติไทย จะต้องป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ
ไงบ้างเดินทางมาถึงแล้วพร้อมไหม
ครับก็พร้อมครับตอนนี้ก็เหลือแท็กติกเล็กๆน้อยๆครับก่อนแข่งครับก็ทุกคนพร้อมเต็มที่ครับ
นัดแรกคิดว่า
เป้าหมายแรกก็สามแต้มครับแต่เราเราไม่ประมาทเราแน่นอน
โน่ ยกนิ้วหน่อย เป็นไงเดินทางมาถึงแล้วเหนื่อยไหมว่าล้าไหมยังไงบ้างครับ
ก็ก็อาจจะมีเอ่อล้าบ้างนิดหน่อยจากการเดินทางครับเพราะว่าต้องตื่นเช้าแล้วก็ขนของอะไรเงี้ยเป็นทีมแต่ก็ไม่ไม่น่ามีปัญหาแล้วก็ใช้เวลาพักแล้วก็มีเวลาซ้อมก่อนก่อนแข่ง
ความพร้อมตัวเองความมั่นใจนี่
ก็ก็ถือว่าพร้อมนะเพราะว่าก็ได้ซ้อมกับทีมมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ถือว่ามันก็เรื่องสภาพความฟิตร่างกายก็ถือว่าพร้อมที่จะแข่งนะครับ
ร่างกายความพร้อมตัวเองเป็นไงบ้าง
ก็ความพร้อมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับที่จะเข้าการแข่งขันครับ
เดินทางมามีอาการล้าไหม
ก็ การเดินทางก็แบบมันก็ต้องมีล้าเป็นธรรมดาครับแต่ก็น่าจะฟื้นตัวทันครับ
เกมนัดแรกมองว่าไงบ้างเกมนัดแรก
ก็นัดแรกเจอกับลาวครับก็ คิดว่าน่าจะสู้ได้ครับแล้วก็ถ้าไม่ประมาทก็น่าจะชนะได้
ฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยไหม
ก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนครับช่วยกันเชียร์ส่งแรงใจมาเชียร์พวกผมครับ ให้เอาเหรียญกลับเหรียญทองกลับบ้านให้ได้ครับ
ในฐานะผู้รักษาประตู ความมั่นใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็สำหรับผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วสำหรับทีมก็คิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครบาดเจ็บแล้วก็
ร่างกายตอนนี้เป็นไงครับ
ครับก็ความพร้อมก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็น่าจะโอเคมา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 ฟิตร่างกายที่นี่อีกที
แล้วนัดแรกเจอเรามั่นใจ
ก็ต้องแมตช์แรกต้องเอาชนะครับเพื่อเปิดเป็นเปิดเปิดได้ดีก่อนครับแล้วแมตช์ต่อไปก็จะดี
ฝากอะไรถึงแฟนบอล
ครับก็ขอเชิญแฟนบอลชาวไทยครับที่ติดตามชุดซีเกมมาตามชมมาเชียร์กันได้แล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านก็มีถ่ายทอดสดไปถึงทางบ้านเราขอให้เชียร์พวกเราด้วยครับ